เวิร์กช็อปสวยใสด้วย Photoshop ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าริ้วรอยบนใบหน้าย่อมเป็นที่ไม่ต้องการพึงประสงค์ของทุกคน แต่ถึงแม้จะถ่ายภาพมาไม่สวยยังไง คุณก็สามารถใช้ Photoshop แก้ไขได้ค่ะ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ในขั้นแรกก็ให้คุณเปิดภาพที่ต้องการแก้ไขขึ้นมา เราจะทำการลบสิวไฝฝ้าบนใบหน้านางแบบค่ะ จากนั้นก็ให้คุณคลิกเลือกเครื่องมือ Healing Brush Tool เลือกกำหนดขนาดหัวแปรงให้พอเหมาะที่จะลบริ้วรอยออกไปค่ะ และที่ Hardness ให้ปรับค่าเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นก็ให้กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วคลิกที่พื้นที่ที่ไม่มีปัญหาก็คือพื้นที่ที่เราจะนำมาสร้างนะคะ ซึ่งจะน่าจะใกล้เคียงกับบริเวณที่ต้องการจะแก้ไข จากนั้นก็ให้ปล่อยเมาส์ แล้วคลิกเมาส์ลงบนพื้นที่ที่เราต้องการแก้ไขค่ะ โดยคุณสามารถขยายภาพเพื่อให้เรามองเห็นจุดสิวหรือว่าไฝฝ้าบนนางแบบได้ชัดเจนขึ้นค่ะ จากนั้นก็ให้คุณทำการสแตมป์ลงบนส่วนที่เราต้องการแก้ไขค่ะ โดยคุณสามารถที่จะเลือกพื้นที่โดยการกดปุ่ม Alternate ได้หลาย ๆ ครั้งนะคะ โดยจะเลือกพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับบริเวณที่เราต้องการแก้ไขให้มากที่สุดค่ะ ภาพของเราก็จะได้ดูกลมกลืนนะคะ ให้คุณทำการสแตมป์ไปเรื่อย ๆ นะคะ จะเห็นว่าหน้านางแบบของเราเริ่มจะสวยใสขึ้นแล้วค่ะ อันนี้เราจะทำอย่างคร่าวๆนะคะ แต่ในขั้นตอนที่คุณต้องการจะทำจริงๆนั้น คุณก็สามารถเลือกทำให้ได้อย่างใจที่คุณต้องการนะคะ และการทำเช่นนี้นั้นกับทุกจุดที่เป็นปัญหา รวมทั้งยังสามารถแก้ไขปัญหาหน้ามันได้ด้วยนะคะ โดยการทำวิธีการเดียวกันนี้ล่ะค่ะและในการทำเนี่ยนะคะ ก็ให้คุณเลือกขนาดของหัวแปรงที่เหมาะกับพื้นที่ที่คุณต้องการแก้ไขด้วยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้ว ก็ให้คุณเลือกเครื่องมือ Blur Tool ค่ะ เลือกกำหนดขนาดแปรงตามความเหมาะสม ในที่นี้เราจะกำหนดประมาณ ยี่สิบเจ็ด พิกเซล แล้วระบายลงไปบนหน้านางแบบค่ะ เพื่อทำให้หน้าเนียนขึ้น แต่ข้อควรระวังก็คือว่า อย่าถูแปรงแรงมากๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้ภาพเบลอเกินความเป็นจริงค่ะ ก็ใช้แปรงถูไปรอบๆบริเวณที่เราต้องการ จะทำให้หน้าเนียนใสนะคะ จะเห็นว่าความมันใบหน้าบนความมันบนใบหน้าของนางแบบก็จะลดลงแล้วค่ะ จากนั้นก็ให้คลิกเลือกเครื่องมือ Smudge Tool กำหนดขนาดหัวแปรงเป็นแบบ Soft Round หกสิบห้า พิกเซลค่ะ แล้วคลิกลากตรงบริเวณแก้มของนางแบบ เพื่อทำให้ป่องป่องน้อยลงค่ะ ก็เป็นการปรับให้หน้าดูเรียวขึ้นนะคะ เท่านี้เราก็สามารถอวดภาพนี้ให้ใครๆดูกันได้แล้วล่ะค่ะ